โอ้ครับสวัสดีครับผมอ๊อฟคนบ้านนายามคืนครับ พาพี่พาน้องมาหว่านแหครับผม บ้านสวนครับ หว่านแหปลาแม่น้ำโขงครับผม พี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ หมานบ่หมานครับคืนนี้ โอ้ นี่บ่ เดี๋ยวอันเด้ มันบ่ใช่อันนั้น อันเด้ ฮะ ปลาตัวบักใหญ่ เห็นบ่ มีพอโตบ่ เด้ มันมีอันนั้นเด้ เด้ เด้ ยังหลายโตอยู่ เด้ ทุกคนนี้สิ อยู่ไหน สองโตบ่ นี่ บาดแรกครับผม เห็นอยู่บ่ บ่ได้หว่านดู หว่านแห บ่ได้หว่านดู บ่ได้หว่านดู
หว่านดูเลย เดี๋ยวปิ้งเนาะ อ๋อ เพิ่นกำลังใจดีเนาะ กำลังใจดีเนาะ
ปากมากเนาะ
ยังมาหว่านไล่ด่ากันบัดนี้
เปลี่ยนกา เปลี่ยนกา เปลี่ยนกาให้จอยเจ้าน่ะ
เมื่อเปลี่ยนกาเขาวะ
เปลี่ยนกาได้แล้ว โอ้ย กายามเว็นขึ้นเด้อ กายามเว็นเด้อ
จังหวะตามลุง
เปลี่ยนกาแล้วพี่จอยเด้อ ย่างไปบ่ ย่างไปบ่ สาม เฮาสิแยงเบิ่งโตครับผม เพราะว่ายามเว็นปลามันขึ้นครับ นี่เฮ้ย เพิ่นว่ามันสิอยู่ช่วงนี้ หลุม
จอยนะ เราหูหลุม หาหลุมบ่พ้อไอ้จอย จำบ่ได้ เจ้าจำได้เบิดเนาะ วิ่งใส่อย่างเดียว บอกน้องบอกนุ่งนี่ติ ฮะ ว่าแล้วข้อยจำหลุมบ่ได้เดี๋ยวนี้
ตัวเดียว สอง หากมากเลย เอิด ปลาเปียนน้อยครับตัวนี้ มันเป็นปลาเปียนน้อยครับผม
น้ำหลุม บักเปียงนิดหน่อยเดี๋ยวมันหลุมเลย
มันก็จะมากินปลาบ่ มันก็จะมากินปลาคือเนาะ
แล้วตอนปลูก
มันได้วานไปฮอดเลย นี่ อุ้ย ปลามันขึ้นตาดเลย บ่ได้เกี่ยวกับหลุม บ่ได้เกี่ยวกับหลุมนะ มันแยงไฟ เห็นตัวมันก็หว่านโลด โอ้ ครับ เป็นไฟอันพี่น้องเฮาขี่เรือหาปลาครับผม นี่หลุมมันอยู่ตัวหน้านี่ เยี่ยม นั่นดิ
มันหว่านหลุมแล้วนะ
ขึ้นมาเป็นปลาเปียน
นี่หลุมหนึ่ง ผมยับไปให้
ปลาเปียนครับผม เปียนน้อย สามตัว นอนเป็นหมู่เลยปลา แม่ส่ำฝ่ามือหน่อยเนาะ แม่มันนะ
หว่านหลุมนะ มันต้องเด็ดมันก็หลุม คือบ่ครับ โอ้
ปลาเปลี่ยน
บ่จักก็เอื้อนไปจัง
ปลาเปลี่ยนหน่อยครับ
โอ้ปลาเปลี่ยนหน่อย
ปลาเปลี่ยนน้อย
เห็นบ่
ฮะ
โทรศัพท์เราเห็นบ่
เห็น
แล้วกุญแจรถเด้อ
มีแต่ลูกมัน สี่ตัว บาดนี้ บาดเนาะครับผม เฮ้ย ไปตีนเงื้องพี่เอ้ย ลากตีนลงมาทางผม ลากมาทางผม นี่ เดี๋ยวพอแล้ว พอแล้ว มีอยู่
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 ตัวเดียวบ่ ยังสามตัว
อุ้ย อุ้ย แต่นี่ก็เกือบบ่อยู่ อุ๊ย มันออกกวางขาเลย โอ้ หว่านเอาขวบเรือเลย เสียนเลยมอน เรือไปตัวนี้ นี่บ่ เรือแม่น้ำโขง นี่ บ่มีบ่ ลองไม่ลองไม่รู้บ่ นี่ มันเป็นห้องเนาะ เอามึงดู นี่เลย มีจีรีบ่ กระโบกเทิงบัดนี้ ไปจอยเอาเบิดแล้ว เงย ตัวหนึ่ง ลูกมั้ง ไม่ทันเนาะ ก็บอกว่าบ่ทันพอโต บ่ทันพอโตอีหลี
โอ้ มันลุมนะ บาดคุณบ่เขาว่า บาดนี่บ่เห็น
งานปลาเฮาขึ้นนี่ครับผม ไม่ได้ปิ้งครับผม ปลากันปิ้งครับ ผ่านสวนครับผม ผมพาพี่พี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนำครับ นี่ก็ พาพี่พี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ